สวัสดีครับ สวัสดี น้องๆหลานๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรท่าน วันนี้ก็มาถึงตอนที่16บางคนจะคิดว่าเอ๊ะทำไมโอ้โหมันยาวเหลือเกินตั้ง16 15ตอน ก็ไม่เข้าใจนะครับว่า มันอธิบายกันทีละ วันหนึ่งก็ได้ประมาณสัก ไอ้20 นาทีเนี่ยนะ20 นาที ก็อธิบายแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรเงี้ยวันก็ได้หน่อยเพราะว่าเพื่ออะไร เพื่อว่า ไม่ให้มันข้ามตอน มันไม่ให้มันข้ามตอน ตอนนี้ สำหรับท่านที่ชำนาญงานทำงานได้แล้ว ก็ไปได้ปุ๊บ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 เลยไปเห็นปั๊บแล้วก็ทำได้เลย แต่ น้อง เพื่อนๆที่ ยังไม่อินกับไอ้งานประเภทนี้ มันก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าเราต้องย้ำไม่ใช่ทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วไปเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น มันก็ต้องย้ำไอ้ความชัดเจนนะก็ไม่ว่าไม่ต้องว่ากัน ก็วันนี้วิธีหาค่าของมาตราส่วนจากภาพถ่ายเพื่อการศึกษานะครับผม ก็วันนี้เพิ่มอีกแล้วเพิ่มรูปภาพมาอีกหน่อยนึงนี่ตรงนี้คืออันนี้ทำมากับมือ ทำเมื่อก็ น่าจะ10 ปีฝ่าละ10 ปีฝ่าละ เห็นมันก็มีบอกนะพศมีบอก โอ้25ไอ้นี่2006นะ แล้วปีนี้มัน2025แล้วนะ ฮะ ใช่ไหม2025แล้วนะ ไม่รู้กี่ปีแล้ว โอเค เอ๊ะปบแบบนี่แหละมันไม่แก่ทนไหวละ นะ อ้าวทีนี้เรามาพูดถึงว่าเมื่อวานนี้ เราไปถึงไหน เมื่อวานนี้ไปถึงไหน เอามาถึงตรงนี้กันเอาเลย ก็เมื่อวานนี้ถึงตรงนี้ว่า <coughs> น้องๆทำในตัวนี้ได้ นี้แล้ว ทำตัวนี้แล้ว หัว หัวลักษณะนี้ แป้นแป้น ท้าย นี่อยู่แล้วมันมีโครงสร้างบอกแล้ว มันมีโครงสร้างบอกแล้ว <coughs> นี่มันมีโครงสร้างบอกแล้ว ฝั่ง6 เมตร 90นี่ก็6 เมตร 90เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะแต่ระนาบ ช่วงของมัน ของไอ้ ช่วงไอ้ ท้าย หัวไม่เหมือนกัน จะฟัง ประกันเยอะก็โอเค นะนี่ทำตามนี้ไปแล้วตอนนี้ ก็พูดยังไงน้องๆเพื่อนก็ทำตัวนี้ตัวนี้ ทำตัวนี้กับทำตัวนี้ ก็มีแค่นั้นแหละ ก็มาถึงว่าจะเอาขึ้นมายังไง ทำแล้วติดละติดละ ขั้นตอนต่อไปก็ วาดกง ไอ้วาดกงนี่ก็โอเคแล้วนะวาดตัวกลาง ให้มันเป็นที่ อาจารย์บอกแล้วนะให้มันอยู่ในลักษณะเนี้ยตัวเนี้ย เพราะว่ามันมีขั้นตอนบอกแล้ว นะ แล้วก็เอาวาดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ที่อาจารย์บอกแล้วนะว่ามันวาดมายังไง นะมันต้องย้อนอะไปดูเอาเอง เนี่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ เพราะว่า มันก็ได้มาจากความฟ้างของไอ้ ตัวนี้แหละนะเห็นไหม เนี่ยความฟ้างเนี่ยมันเนี่ยฟ้าง เท่าไหร่ นี่ความฟ้างของมัน มันมีบอกแล้วไอ้ มาตราส่วนอะ ที่อาจารย์บอกมันมีอยู่แล้วฟ้างอะไรไม่9 เมตรเท่าไหร่แล้วไอ้ตัวนี้ ฟ้างอะไรฟ้าง แล้วก็มาวางข้างบนไง มาวางข้างบนเนี่ย เนี่ยมาวางข้างบนเนี่ย ทีนี้วางปุ๊บ พอวางแล้ว พอวางกับอันไหนอ่ะ ก็วางกับไอ้ไม้ตัวนี้ไงเนี่ยไม้ ตัวกลาง4 มิลอะหนา4 มิลกว้าง2 เซนน่ะตัวเนี้ยเนี่ยนะ กว้าง2 เซน วางเสร็จเรียบร้อย ทำไง ก็ เอาไม้ นะ ไอ้ตัวนี้ยึดกาวให้แน่นนะ ต้องจับฉากนะต้องจับฉาก คำว่าจับฉากนี่ก็คืออ้าวโต๊ะคุณไม่รู้อ่ะ นะโต๊ะ น้องๆนี่ ต้องเข้าใจอย่างนี้ ผมสอนคน ที่ไม่ เคยผ่านงานมา น้องๆหลานๆเพื่อนๆที่ยังไม่เคยผ่านงานมาเลย แต่ สำหรับท่านที่ผ่านมาแล้วก็โอเคนะผ่านไป ผ่านไปที่ผมเอาเฉพาะ ที่ว่าไม่เคยผ่านงาน เพราะฉะนั้นไอ้การตั้งกงตัวเนี้ย การตั้งกงอันเนี้ยถือว่าสำคัญมากนะ ก็คือสำคัญมากก็คือไม่ต้องตั้งฉากนะต้องตั้งฉาก คือมันต้องตั้งฉาก นะ ต้องตั้งฉาก น้องจะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยตั้งฉากให้มันได้พี่นะแต่เนี่ยให้ได้ของมันเลยนะต้องตั้งฉาก เนี่ยต้องตั้งฉากให้มัน ใช่ไหม นะเนี่ย ตั้งฉาก มันใหญ่เธอท้าไว้ฉากน้อยๆนะ <laughs> เนี่ยตั้งฉากทำที่โต๊ะวาง ตั้งฉากปุ๊บ ต้องให้ได้ กัน ไอ้ส่วนฉากตัวนี้เห็นไหม มันก็จะมีแบบองศามันนะ ว่ามันล้มไปเท่าไหร่นะ มันจะล้มไปเท่าไหร่ เนี่ยมันก็มีบอกหมดแหละ ใช่ไหม เนี่ยก็มีล้มบอกบอกหมดเลย คือต้องเข้าใจมัน นี่ คืองานพวกนี้ต้องเป๊ะต้องฉากเป๊ะ ต้องไปฉากเป็นเบี้ยว แต่อาจารย์เดี๋ยวนี้ก็ทำเบี้ยวๆมาหรอก ตามไม่ไหวนะ ที่ตามันก็ มันเบอร์เราดูเบี้ยวไม่ได้แบบว่าเพราะไอตอนทำว่ามันตรงเป๊ะนะ ตอนทำมันตรงเล็งไปเล็งมาปั๊บ แต่พอ งานเสร็จ จะขึ้นกระดานอีกทีนึงมาดูทีเฮ้ยเอาเบี้ยวไปตั้งเยอะ <laughs> รื้อใหม่ นี่มันเป็นแล้วอย่างนี้ครับผมมันต้องอันนี้ ต้องให้มัน balance กันให้แน่นอนนะเอาโอเคตอนนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งได้ฉากแล้ว เมื่อทำได้ตั้งได้ฉากแล้วนะเนี่ย ก็ทำยังไง ทีนี้ ไอ้กงตัวนี้ อาจารย์อธิบายนิดหนึ่ง ไอ้กงตัวนี้ กงตัวนี้ ตอนที่เราจะตีในรูปลักษณะละนี้อย่างนี้แล้ว นะจะตีในลักษณะนี้แล้วเนี่ย นะ อุ้ย อ้าวตกลงก็ไปทำกันหลังไมค์แล้ว เรียบร้อยแล้ว ทำกันหลังไมค์เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ออกมารูปนี้ ในกรงที่เราทำเนี่ยมันจะออกมาแล้วลักษณะนี้ครับ อย่าลืมว่าไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เว้านะ มันจะไม่เว้า มันเป็นกระดานพึดมาเลยกลางๆเนี่ย กลางๆไปเท่าที่ดูในแบบนะเท่าที่ดูในแบบ แต่ ถ้าเราจะเอาเว้า ให้มัน กลมกลืนอีกสักนิดหนึ่งมันก็ย่อมได้นะเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นกระดองหมึกเลยถ้าลักษณะนี้จะเป็นกระดองหมึก กระดองหมึก นี้เราจะพูดอย่างนี้ เมื่อเราทำเสร็จตรงนี้ นะถ้าเราทำเสร็จตรงนี้ปุ๊บ น้องๆต้องเอากระดานเนี่ยตรงนี้ที่ทำอยู่ที่ข้างล่างเลยที่โต๊ะนี่แหละที่โต๊ะเนี่ยแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปประกอบ น้องๆก็ต้องเอา ไม้เนี่ยตัวหนึ่ง ยาวๆก็ได้ไม่จำเป็น ยาวๆก็ได้เพื่อว่าไม่ต้องให้มันเป๊ะปะยาวๆงี้ก็ได้ นะ เนี่ยยาวๆงี้ก็ได้เอาใส่สีสันนิดหน่อย อ้าว เนี่ยมันจะแลบออกมาหน่อยข้างนอกหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เนี่ย ทีนี้ ตัวนี้เราต้อง ไอตัวกรงพวกเนี้ยเมื่อทำแล้วเราต้องดูที่ประกอบเนื้อประกอบนะ มันจะต้องประกอบไม่ใช่เอาไม้ทั้งแผ่นมาทำ ลูกกรงอย่างนี้นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่มันจะต้องทำเป็น เอาไม้ตัวนี้กรงหนึ่งตัวยาวตัวหนึ่งแล้วไอ้กรงตัวนี้ที่มาวาดปั๊บเราจะมาปะกันตัวนี้จะปะกันยังไงกันแล้วแต่นะจะแล้วแต่ความตามถนัดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องมาทำที่โต๊ะนะไอ้คำว่าโต๊ะเนี่ยต้องนอนอยู่ที่โต๊ะ นะ เครื่องมือก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรโต๊ะเนี่ยต้องโต๊ะมันจะต้อง ที่ประกอบกรงเนี่ยนะมันอยู่อย่างเงี้ยมันมาเยโต๊ะเนี่ย มันจะฟังฟุตยาวฟุตอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง นะเนี่ยโต๊ะมันต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วไอ้กรงตัวนี้ก็มาประกอบโต๊ะเนี่ยประกอบโต๊ะ คือประกอบแล้วอย่าให้มันมีปัญหาว่า มันกระดกซ้าย <laughs> กระดกขึ้นกระดกลงไม่ได้นะเนี่ย ตัวนี้เราต้องประกอบไปที่โต๊ะนะ ต้องประกอบอยู่ที่โต๊ะอยู่อย่างเดียว ต้องประกอบไปที่โต๊ะเพราะอะไร เนี่ยเพราะเนี่ยแหละประกอบโต๊ะอยู่ที่โต๊ะเลย เพราะอะไรเพราะมันจะไม่กระโดกไปกระเดกมาแล้ววันนี้การว่าเราทำงานอะไรก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็อยู่มันอยู่และหน้าหมดนะเพราะเอิญว่าแล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอธิบายอาจารย์ใหญ่ไปว่า ตีไม้เสร็จแล้ว ตีไม้เสร็จแล้วก็ นะตีไม้เสร็จแล้วก็ น้องก็เอาไอ้นี่ ฉากอีกก็แหละ ฉากนั่นแหละฉากจะเอาฉากหรือเชือกอะไรก็แล้วแต่ ฉากหรือเชือกอะไรก็แต่แล้วแต่ ขึงเนี่ยเปิดเนี่ยขึงเนี่ยเอาไปเนี่ยเห็นไหมขึง ตรงเนี้ย ขึงตรงนี้ ตรงนี้ปั๊บ มันก็จะว่า เห็นไหมตรงล่างเรามันมีขีดมันขีดจับปั๊บถึงวางขึ้นบนชับ วางไว้ เสร็จเรียบร้อยก็ ฉี่เลย เอาเลื่อยมาฉี่ ไม่ใช่ฉี่ ฉี่ เอาเลื่อยมาฉี่ เลื่อยมาฉี่ นี่ เลื่อย นะมาฉี่ คือมาฉี่อะไรฉี่ให้มันเห็น ส่วนกลาง นะตัวในกลาง เนี่ยจะฉี่ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยว นะ นะ ต้องทำให้เห็นเลย เราจะได้น้องๆจะได้โอ้ทำอย่างนี้ นี่เห็นไหมตัวกลางฉี่นี่ ฉี่เพื่ออะไร คือหมายว่าเอาเรื่องต่อเลยฉี่ให้มันเป็นรอยอ่ะให้มันเป็นรอยหน่อยนึงเป็นรอยเพื่ออะไร เพื่อตัวเนี้ยเวลาเราจะไปตั้งที่กรงปุ๊บนะจะไปตั้งที่กรงปุ๊บเนี่ยนะ เอาไปตั้งที่กรงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปตั้งที่กรงปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ย ตรงเนี้ยขึ้นมา ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามแล้วแต่ตับปั๊บแต่แล้วมันมี ไอเครื่องหมายอยู่แล้วใช่ไหมที่เราฉี่ไว้เนี่ยฉี่กรงตรงกลางเนี่ย เราแสดงว่าเราเข้าไปแล้วโอเค เข้าไปแล้วช่างมัน ก็เป็นอันว่าตั้งแบบเนี้ยทุกตัวเลย ทุกตัว 1 2 3 4อะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวนี้ มันมีฉี่ศูนย์กลางหมดเลยนะมันฉี่ศูนย์กลางหมดทั้งหมดนี่ก็มีเนี่ยศูนย์กลางเนี่ยก็มี นะกลาง ครับเนี่ยก็มี ท้ายมันก็มี ท้ายมันก็มี มันก็มีเส้นตรงกลางมันเนี่ย แล้วก็ฉี่ไว้ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ พอน้องตั้ง หมดแล้ว ตั้งกงไว้หมดแล้วนะตั้งกงหมดแล้วเอาเชือกขึงเลยเชือก นะเชือก ขึง หัวถึงนี่จากตัวนี้เลย มาถึงตัวนี้เลยเชือกขึงเป๊ะเลย เนี่ยเชือกเป๊ะเลย เชือกขึงเป๊ะ อ้าวเนี่ย เชือกอ้าวทีนี้ เชือกอ่ะ ไอเชือกมันตึงเป๊ะเลยอ่ะ ตรงเนี้ยมันตึงเป๊ะมาเนี่ย จะทำยังไงที่มันไม่ถึงกงไงทำยังไงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า มันจะ เอามือไปดึงเส้นลงมาให้ลงมาเนี่ยไม่ได้พอดึงมาแล้วมันไม่ชัวร์มันจะเป๋ไปเป๋มา ไม่ชัวร์ ทำไมน้องๆก็ทำไงก็ดึงเชือกแล้วปั๊บ ก็ ตัวนี้มันยังมีอยู่ ตัวเนี้ยมันยังมีอยู่ ตัวกงเนี่ย ไอพื้นโต๊ะเนี่ยมันยังมีเนื้อที่อยู่ พูดตรง เปรียบมันตรงนี้เหมือนว่าตรงนี้ เหมือนก็ตรงนี้แหละ เหมือนก็ตรงนี้แหละเหมือนก็ตรงนี้ครับ ในพื้นโต๊ะ เอานี้พื้นโต๊ะ นะ นี่ พื้นโต๊ะ นะ โต๊ะ พื้นโต๊ะ ทีนี้โอ้พื้นโต๊ะเนี่ย มันก็ยังมีไอ้ตัวเนี้ยสะสี่หุ่นเนี่ย2 เซนเนี่ยตัวเนี้ย สี่หุ่น2 เซน มันไปตีหนุนดวงข้างมันข้างล่าง เนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องเอาไอ้สี่หุ่นเหมือนกัน มาหนุน ตรงนี้มาหนุนตรงข้างเนี่ยอีกทีนึง มาหนุนตรงข้างเนี่ย เนี่ย จะยาวจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ เนี่ยหนุนตรงข้างเราตรงข้างอย่าให้มันเป๋ไปเป๋มานะเนี่ย ไม้สี่ ไอ้นี่มัน4 มิลไงตัวนี้ ตัวแดงนั่น4 มิล นะเราก็เอาไม้4 มิลมาหนุนนี่ คือไม่ให้มันเอียงไง คือไม่ให้มันเอียงไปมาแล้วเราก็เอาไอ้ฉาก มาจับนะ เราทิ้งดิ่งไม่ได้เนี่ยเราทิ้งดิ่งไม่ได้เพราะมันเชือก มันเป็นเชือก มันเป็นเชือก นะ มันเป็นเชือก เอา แล้วก็เอา เนี่ยเอาฉาก เข้ามาจับเป๊ะเนี่ย จับมาดัน เพราะว่ามันดันได้อยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฉากเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันอยู่คลองเนี่ย มันก็ไม่เอียงไปเอียงมานะก็ไม่เอียงไปเอียงมา เนี่ย วางให้ปั๊บ จับได้เลย จับฉากปั๊บ มันก็จะอยู่ตรงเส้นระนาบ ที่เราฉี่เอาไว้ตรงเป๊ะเลยนะเป๊ะเลยอ้าว มาตั้งตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปทำไงตั้งแล้ว ตั้งแล้ว ตั้งแล้วตั้งตรงเนี้ยทำเงี้ยทุกตัวละฉี่ไปใช่ไหม คือหมายว่าถ้ามันเอียงด้านไหนเราก็ต้องพลิกไงให้ได้กับเส้นน่ะ ได้กับเส้นที่เราผึ่งเนี่ยตรงกลางเนี่ย ให้ได้กัน จะพลิกไงก็ต้องให้ได้กัน เพราะผมเชื่อไม่เชื่อว่ามือใครจะเป๊ะ ตรงนี้ ทำได้หมดเส้นได้หมดเลยไม่ใช่มันจะต้องไปฉี่แล้วก็เอาฉากไปตั้งใช่ พอเรียบร้อยฉากตั้งพัฒนาขั้นตอนต่อไปทำไง ขั้นตอนต่อไป นี่เลย เราตั้งกงแล้ว เราตั้งกงแล้ว เนี่ยตั้งแล้ว เส้นนี้ตรงเป้งเลย นะ เส้นตรงฉีน่ะ เส้นตรงเนี้ย เส้นพวกเนี้ย ตรงกลางเป๊ะเลยนะที่ข้างบนนี่นะพูดข้างบนเนี่ย เนี่ยมาตรงเป๊ะเลยไหมกลางเนี่ยตรงเป๊ะเลย เส้นใหญ่ๆนะก็ได้ ให้รู้ให้เห็น เนี่ยตรงเป๊ะเลย ตรงที่ตัวกงเนี่ยตัวกงเนี่ย ได้แล้ว เราก็ไปเอาไม้ ไม้ประมาณ สักหนึ่งหุนพอหนึ่งหุนหนึ่งหุน เล็กเนี่ยสองหุนก็ได้สองหุนเอาไม้สักสองหุน สองหุน สองหุนสามหุนสองหุนหนาสองหุนกว้างสามหุนพอ เนี่ยมาตีล้อมเนี่ยมาตีนะ มาตีตรงเนี้ย มาตีล้อมกัน ตีล้อม เนี่ย นะ ตรงเนี้ย แดงเนี้ยตรง นี้แหละ เนี่ยมาตีล้อมอย่างเงี้ย นี่เนี่ย ให้มันล้อมติดอยู่เนี้ยสองข้างให้ได้กัน นะให้ได้กัน เนี่ย ล้อมกัน ก็เหมือนไอ้ไม้ตัวนี้ เป็นตัว เขาแค่เขาเรียกว่าเข็มขัด รัดกงไม่ให้มันโยไปโยมา ได้เนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็เข็มขัดตัวนี้ รัดเสร็จเรียบร้อยเข็มขัดตัวเนี้ยที่เรารัดเนี่ย มันก็จะอยู่ในสภาพนี้ อยู่ในสภาพนี้ อยู่ในสภาพนี้ ก็อยู่ในภาพนี้ นะ ตรงนี้อย่างนี้แหละเนี่ยเห็นละ นี่เข็มขัด นะ ได้เวลาอีกนะ <laughs> ได้เวลาอีกแล้ว เอ๊ะ อาจารย์จวบเลี้ยงไข้หรือยังไงเนี่ยไม่ใช่มันเอาเวลาแค่นี้พอไง มันไปเอามากมายนัก เดี๋ยว ไอ้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร อะไรนะ ไอ้ เรียกไม่ถูกเหมือนกันยูทูบก็ว่านะ แต่มันไม่ไรหรอก จะชั่วโมงก็ได้2 ชั่วโมงก็ได้ YouTube ก็ไม่ว่าหรอก ไม่ว่าทำอันนี้ พอทำไปมัน ไอ้คนที่ฟัง อธิบายมันก็จะเบลอหมด งงมาแล้วเนี่ย อันนี้พอคุยมากๆไปอาจารย์ก็จะงงด้วยเอาแค่ เอาแค่หอมปากหอมคอนะเดี๋ยวพอเข้าใจอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันอีก ทำตรงนี้ทำละตัวนี้ทำละแสดงว่ามันอยู่ในรูปนี้แล้วล่ะอยู่ในรูปนี้ละเดี๋ยวอาจารย์ save ไปก่อนเลย save ไว้ ปุ๊บนะ save ไว้พรุ่งนี้จะได้ไม่นั่นอีกพอนั่นปุ๊บเนี่ย ขณะนี้เรามองโครงสร้างแล้ว ทีนี้ไอ้น้องก็อยากว่า เราทำต่อไปมันทำยังไงล่ะก็เดี๋ยวสิใจเย็น ใจเย็นนะพรุ่งนี้จัดการฮะ นะ มันทำไปมันต้องอาศัยคืออาจารย์ก็ต้องไปวาดพวกนี้ วาดออกมาก่อน วาดออกมาแล้วเราถึง คำนวณออกมาแล้วเฮ้ยมันถูกต้องไหม คือทำแล้วไม่ให้พลาด อันนี้เราได้องค์อะไรนะใช่ไหม เนี่ย <coughs> ก็วันนี้ก็ ถือโอกาสลาก่อนพรุ่งนี้ต่อนะครับถึงกำลังเข้มข้นแล้ว ว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงต่อ จะขึ้นกระดานแบบไหนยังไงเอาละ ขอ ขอบพระคุณที่ได้ มานั่งดูอดรนดูทูดูจนจบ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ